ได้
อาหานี่คือขวดที่ยังไม่ได้เปิดนะ
แต่ถ้าใครทำไม่ได้ ต้องอยู่ในซุ้มเลโก้ไฟฟ้านี้ไปชั่วนิรันดร์
เนี่ย ขวดที่ยังไม่ได้เปิด นี่จะมาเปิดให้ดู ว่ามันแข็งแค่ไหน มันแข็งมาก
ไม่เชื่อกันสินะ
แต่ผมมีสูตรหนึ่ง
นี่คือบทลงโทษสำหรับคนที่ชอบแกล้งปืนแล้ววันนี้ปืนจะมาล้างแค้น
แค่ต้อง ถ้าใครเคาะแล้วมันไม่ออก
เอ้าพี่
โป๊ะอย่างนี้ถ้ามันถ้ามันไม่ออก
ผมเกี่ยวอะไรอ่ะผมไม่เคยแกล้งพี่เลยนะเอาเหรอ
ถ้ามันไม่ออกไม่เป็นไร
สงสัยส่งผิดได้เล่นไปก่อนทั้งนั้นอ่ะโอเคมาด่านแรกมีชื่อว่าด่านกล่องดำคำไม่เจอ
แต่ผมใช้แค่นิ้วเดียวก็เปิดได้
ทุกคนจะต้องคำสิ่งที่ดีแล้วก็คือน้ำเปล่าบอกให้เลยว่ามีน้ำเปล่าแค่อันเดียวต้องทำให้เจอ
มันจะเป็นอยู่บางด้านที่จะเปิดได้
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปเล่นกัน ขอถอดชุดได้ไหมไอเนี่ย
เห็นไหมมันจะเป็นบางด้าน แค่นี้แหละ